โอ้โหตัว
It hits the rim but doesn't go in.
จี๊ด ตัวจี๊ดฮะ เอ้ยได้นะเนี่ยโอ้ โหโคตรเฟี้ยวเลย
Consistent shooting
อ่ะ
is why they
แล้วแบบ เล่นเกมรับไม่ได้อันนี้ลำบากนิดนึงนะ
he passes. Nice pick and roll. VanVleet's consistent shooting, great pass.
โอ้สามแต้ม ได้ว่ะ โล่งๆเน้นๆไป โอ้โห
Takes a nimble.
โคตรเท่โคตรอันตรายฮะหุย
VanVleet's consistent shooting.
แพ้อะไรเยอะขนาดนั้นนะ โอ้โหห่วงสั่นเลยฮะแบบนี้เอ้าไม่ดังอีกแล้ว
VanVleet can. He makes the pass after faking the shot.
โคตรเฟี้ยวฮะ เฮ้ย
Nice pick and roll. He grabs the rebound with ease.
เออ
VanVleet's consistent shooting.
ต้องลง เด้ OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ เจอลูก้าดอนชิตแล้วลูก้าดอนชิตถ้ากดทีมสามตอนนี้ที่มีเล่นอยู่ก็น่าจะมีแต่แค่ตัวตึงเท่านั้นเลยนะ โอเอ็ม ทีมอื่นไม่ค่อยมีคนเล่นฮะมีบอยโอเอ็มนะฮะ ไม่ใช่เว้ยโอ้เริ่มมีคนเอามาเล่นแล้วเหรอ มิกเมจิก มอร์มอฟเหรอฮะ มอร์ฟีนเหรอ อ่านว่าอะไรวะเนี่ย ลูก้าดอนชิตโยคิดเอ
All the players are ready.
ดี
Get ready for the game to begin.
มีส่ง buff สองคนฮะ มี buff จากลูก้า
The offense is moving up the court.
แล้วดอนชิต
A forced shot, and it hits the rim.
เฮ้ยโอ้โห หลังสกรีนซะด้วยเอาละอาคิตึงจัดว่ะ
Nice pick and roll. Great pass. He makes the pass after faking the...
นี่เขาติดแดงเขา
There's only a few seconds remaining.
ยังหลอกส่งได้เลยเมื่อกี้เฮ้ยค้างค้าง
They'll need to make a move soon.
ค้างฮะเน็ตไหลฮะเน็ตไหล ค้าง อ่ะ
First score of the game.
เน็ตหลุดป่ะวะเนี่ย นายดูถูกโดเรมอนอย่างนั้นเหรอ โล่งๆเน้นๆ
Anthony Davis hits the shot for two points.
ยีลีน่านายดูถูกโดเรมอนอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวนายดูฮะ โดเรมอนไม่ได้มาเล่นๆนะวันเนี้ย
That was a successful pick and roll right there.
นี่ฮะแดงไปดิ defense เจ็ดร้อยนะ
Not a good shot. He forced that one.
โดเรมอนของ จริงนะบอกเลยฮะ
He passes.
นี่ฮะเหลืองไปดิ
This game went down to the wire.
โดเรมอนนะของจริง นี่ฮะโดเรมอนของจริง
Number twenty-three for the Raptors is living up to the reputation
อะไรนะ ยีลี น่าให้พิมพ์ใหม่อีกทีนึงอะไรโยนเกินคืออะไรพิมพ์มา
of that jersey number.
ใหม่เจอโดเรมอนของจริง อุ้ยดาวดาว
He makes a quick step and blows by the defender.
ดาว นี่คนหรือลูกข่างวะเนี่ย <laughs> หมุนยับเลยฮะลูก้าฮะ
He makes the pass after faking the shot. There's only a few seconds remaining.
อืม อืม
They'll need a forced shot, and it hits the rim.
โอเค
He passes.
คนไทยบินได้บูม
Perfect vision. Nice assist. Great teamwork.
VanVleet เท่ากับโดเรมอนใช่มันคือโดเรมอนนายลองดูอ่าตัวละครมันดีๆมันคือโดเรมอนอุ้ย
That three-pointer landed like a bomb.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเ มื่อกี้แอนโทนีเดวิดกระโดดตบใครไม่รู้วะกระโดดแบบจริงจังด้วยนะเมื่อกี้จริงจังด้วยนะเว้ย กระโดดแบบจริงจังด้วยนะโคตรเฟี้ยวฮะโอ้โห ขึ้นด้วยว่ะบอยขึ้นด้วยว่ะเมื่อกี้กระโดดบล็อกคือแบบบินไปบล็อกเลยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ตบคนถือบอลเว้ยกระโดดตบใครก็ไม่รู้ตรงนั้นอะเออ
Anthony Davis hits the shot for two points.
คนถือบอลบอกงงเลยฮะผมยิงโล่งอะ
The offense is moving up the court. He passes.
การ์ดฟ้าล้มยากได้ไงเอ้ยปิดเป็นไงปิดเป็นก็จะล้ม ยากอยู่แล้วฮะ
Nice pick and roll. Not a good shot. He,
กระโดด rebound ไม่ได้นะ
Anthony Davis grabs the rebound.
ห่วงสั่นไปดิ เอ้ยมัน dunk ได้ด้วย
Two-handed jam for the score.
<laughs> ตัวโคตรเล็กเลย skill ใต้แป้นแทบไม่มีอะไรเลยนะแต่ผม dunk ได้ ตัวละครมันตัวเล็กเกินไปป่ะวะสวยฮะ
Definitely some contact there, but the shot goes in.
เออ dunk ได้เฉยเลยอะ
Great pass. That was a successful pick and roll right there.
ไปดิครับพี่
This game went down. Good ball movement makes scoring easy.
อุ้ย โอ้ดีเขาไม่ยิงฮะ
He makes the pass after faking the shot.
แล้วคนนี้เขา หลอกส่งเก่งจังเลยอ่ะ หรือเขาต้องเล่นเอ่อหลอกส่งแบบนี้ไหม back step shoot เอ่อ side step shoot แล้วก็หลอกส่งอ้าวแล้วแดงดู defense ดิ
A forced shot, and he grabs the rebound with ease.
ดู defense ตัวของโดเรมอนดิโดเรมอน defense เยอะนะ เว้ย โอ้ส่ง หลอกส่งช้ามากโดเรมอนส่งช้ามากเลยฮะ
Great pass. Not a good shot. He forced that one.
side step shoot หลอกส่งคือช้าจริงนะโดเรมอนเรา แต่ค่า defense ใช้ได้เลยนะเจ็ดร้อยเลยนะครับเยอะนะ ค่า defense คือเยอะมากฮะ
Good ball movement makes scoring easy.
หลุดยับเลยนะเห็นเป็นการ์ดฟ้าเออเสียดายอย่างเดียวคือมันเลี้ยงไม่ค่อยล้มอ่ะมัน มันเลี้ยงไม่ล้มอ่ะ โคตรซิงโคตรแซด
Perfect step back move. He passes. There's only a few seconds remaining.
โอ้ โหกระชากขาดเลยฮะดูกระชากดิโคตรเฟี้ยวเลยฮะ
They'll need to make a move soon. What a great game!
คือกระชากหายเลยเมื่อกี้กระชากที่แบบโอ้โหไกลมากๆเลยอ่ะ เต็มสิบพี่ให้เท่าไหร่ถ้าเทียบกับราคาของตัวละครแล้วนะครับแล้วก็เทียบกับ มิติการเล่นหลายๆอย่างวิธีการเล่นว่ายากหรือง่ายอะไรประมาณนี้นะตัวละครนี้นะครับถ้านับในราคาในมิติราคาของเขาแล้วนะครับเขาเก่งที่สุดในราคานี้นะตัวละครมันใบละ เจ็ดถึงเก้าพัน เองนะครับผมใบละ เจ็ดถึงเก้าพัน นะสำหรับ VanVleet นะครับโคบี้กำลังจะมาผมควรขายไตข้างซ้ายหรือข้างขวาดีครับมันไม่ต้องคิดเยอะเปล่าโชสุเกะขายไปสองข้างเลยฮะข้างเดียวอาจจะไม่พอ โอ้โหเจอ comp จัดเต็มด้วยว่ะ โอ้ comp น่ากลัวจัดไฟตรงข้ามมั้ย คู่หู duo power forward เอ ดี บวกยานิส เช อาร์ หก เล่นได้ถึง Legend ไหมครับ
Welcome to another exciting matchup
ปล่อยบอลเล่นได้เกมรุก เล่นเออเกมรับเล่นลำบากอ่ะถ้าถ้าถ้านายเล่นเชแล้วเกมรับเล่นได้ฮะพี่ว่ามันเล่น
in N B A Infinite. The offense is moving up the court.
ได้นะ แต่ว่า ถ้าโอ้โหตบ
Hey, it looks like A D's issued a ban on flying tonight.
ร่วงเลยฮะ <laughs> ร่วง เลยฮะ แต่ถ้านายเล่นแล้วแบบ เล่นเกมรับไม่ได้อันนี้ลำบากนิดนึงครับ
He passes. Nice pick and roll. VanVleet's consistent shooting is why they call him Steady Freddy.
โอ้สามแต้ม ได้ว่ะ คือพี่ เล่นเชแล้วเกมรับ พี่พี่เล่นไม่ได้อะพี่ไม่ค่อยไม่ถนัดเออ พี่ก็คิดว่าเชเนี่ยเอามาเล่นจริงตอนที่เล่นเนี่ย
A double step back to create space.
Hall of Fame อะเอามาเล่นจริงลำบากเพราะว่าเกมรับมันไม่ค่อยดี
A forced shot, and Anthony Davis grabs the rebound.
ห่วงสั่นไปเด้เอ้าไม่ dunk อะฮะ dunk ไม่ขึ้นนะ layup
VanVleet can really do some damage on the court when he's healthy.
layup แบบนุ่มๆไป เจอโดเรมอนเข้าไป
He makes a quick step and blows by the defender.
ฮะ
He passes.
เฮ้ยโอ้โหตัวไหล
That was a successful pick, and Lillard hits the shot for two points.
โดนเขาดันกระเด็นไปข้างหลัง โอ้โหตัว
It hits the rim but doesn't go in.
จี๊ด ตัว จี๊ดฮะ เอ้ยได้นะเนี่ยโอ้
VanVleet's consistent shooting
โหโคตรเฟี้ยวเลย อ่ะ
is why they call him Steady Freddy.
เจอตัว จี๊ดเข้าไปฮะ ใช้วิธีกลิ้งเอาอันนี้กลิ้งกลิ้งไปชูด ไม่ได้วิ่งไปชูนะนี่กลิ้งไปชูนะ โดน เลยฮะ
Hey, it looks like A D's issued a ban on flying tonight.
พุ่ง เซฟ
Great pass.
โล่งๆเน้นๆไป โอ้โห
He takes a nimble stride and lands the shot.
สาม แต้มโคตรแม่นเลยฮะ โอ้โหเจอโดเรมอนกิ้งหลุนๆเข้าไป <laughs> เอาไม่อยู่เร็วมากโดเรมอนนะ เมื่อโดเรมอนปลอมตัวมาเล่นบาส ยายายาเออไม่
There's only a few seconds remaining.
ลงฮะ
They'll need to make a move soon. Nice pick and roll.
เออ
Not a good shot. He forced that.
ฮัลโหล ฮัลโหลโดเร มอนนายทำอะไรของนายอะเออ
Great pass. It's time for Lillard to take over.
มัน back step ไกลจังวะ
The offense is moving up the court.
back step โคตรไกลแล้ว เกือบขึ้นสนามเมื่อกี้ โคตรเท่โคตรอันตรายฮะหุย
VanVleet's consistent shooting is why they call him Steady Freddy.
เริ่มน่ากลัว แล้วป่ะ รบกวนเหลืองหลังสกรีนฮะลง ด้วยฮะโอ้โห
A double step back to create space.
โดเรมอนไม่เคยทำให้ใครผิดหวังฮะ โหดจัด
Great pass.
เคอรี่อายอะช็อตเนี้ย เคอรี่ยังทำไม่ได้เลยนะเว้ย
Perfect vision. Nice assist.
รบกวนเหลืองลงอะ
Great teamwork.
เคอรี่ร้องไห้เลยนะเว้ยพี่มาเป็น main VanVleet ดีกว่าวะ
That was a successful pick and roll right there.
อุ้ยโอ้โหเสียดายมันไม่มีชูตหลอกส่งอะ
A forced shot,
นี่ถ้ามันมี ชูตหลอกส่งมันจะเป็น
and Anthony Davis grabs the rebound.
perfect มากๆเลยนะคือแบบได้แบบเมื่อกี้แล้วหลอกส่งได้เนี่ย คือมันไม่มีไงมันก็เลยแบบเอ่อปล่อยบอลพลาดง่ายฮะต้องการเวลาให้มันอีกนิดนึง คือตัวมันเร็วแต่มันปล่อยบอลไม่ได้เร็วเหมือนเคอรี่
This game went down to the wire.
ตัวติด
Not a good shot. He forced that one up.
โอ้โหแดง defense เจ็ดร้อยฮะ
He passes.
ดูฮะ VanVleet ฮะ ดู speed ไปฮะ นี่ฮะวิ่ง โอ้โห ดูฮะ นี่ฮะระวัง steal speed เจ็ดร้อยค่า defense ก็เจ็ดร้อยนะ นี่ฮะ วิ่งข้างหลังด้วยฮะ แล้วก็โดนนะปั๊บ โอ้โห ไม่โดน ฮะ
Lillard hits the shot for two points.
ขายเคอรี่ทิ้งพี่ เออทำ VanVleet อาร์ แปด ดีกว่ามั้งเนี่ย อาร์ เจ็ด เหมือนยังไม่ค่อยแรงพอ ผมจัดโดเรมอนเจ็ดตามพี่แล้วเหรอ รีบซื้อก่อนราคาขึ้นฮะ
He fakes the shot and passes.
โคตรเก่งเลย วะ เนี่ย ใครบอกสายฟรีไม่มีที่ยืนวะเนี่ย ตัวละคร โคตรเก่งเลยฮะ
Nice pick and roll.
อุ้ย พี่มาสารจบเกมฝากรีให้หน่อยพี่
A double step back to three.
เหมือน เหมือนทีมเราจะรีไม่ได้พี่ช่วย
He makes a quick step
ช่วยหน่อยฮะ จบ เกมฝากรีหน่อยฮะ
and blows by the defender. This game went down to the wire.
พบคนโยนหนึ่งอัตรา
That quick crossover took the defender's ankle.
อุ้ยโอ้โห โดนสับ ศอกกันร่วงเลยฮะเอ้แต่มันล้มง่ายไปหน่อยว่ะ มันต้องแบบหลบหลบนิดนึงอะ
What a great game!
หมดตลาด หมดแล้วเหรอ เครื่องแรงจริงซื้อเลย ใคร main ปล่อยบอลน่ะ เนี่ยตอนนี้ใครเป็นสายฟรี main ปล่อยบอลน่ะ ซื้อเลยเก่งจริงเว้ยอันเนี้ยพี่กดสามด้วยนะ นี่คือกดสามมานะครับ ซื้อเลยฮะสิบสี่คะแนนนะ บอกเลยว่าของดีเลยอันเนี้ยอ่ะ VanVleet หมดตลาดได้ไงเมื่อกี้เหลือเต็มตลาดเลย พูดจริงพูดเล่นไว้นะ เฮ้ยหมดจริงว่ะ <laughs> หมดตลาดเลยอะ เฮ้ยมันหมดตลาดจริงเหรอ อะไรเมื่อกี้มันเหลือบานเลย ตอนตอนพี่เอ่อตีบวกอะหมดแล้วฮะ ช้าไงพวกนายอะช้าไง เบื่อฮาเดนแล้วเปลี่ยนเป็นลูก้า อาร์ สี่ หรือเคอรี่ อาร์ สาม ดีครับ เบื่อฮาเดนเหรอฮะ อืมเคอรี่ อาร์ สาม เล่นโคตรยากนะลูก้า อาร์ สี่ ก็เล่นยากทั้งคู่เลยนะ ต้องใช้ skill play สูงนิดนึงฮะ ถ้านายมีความพยายามพอก็เล่นได้ แต่ถ้าความพยายามไม่พอแนะนำ VanVleet ฮะตัวนี้ฮะ ปล่อยบอลหลักเหมือนกันนะ เล่นสนุกด้วยฮะ ใช้วิธีกลิ้งเอา ถ้าเพื่อนไม่โยนเกมบอกเลยว่านายแบกเพื่อนได้ แต่ถ้าเพื่อนโยนเกมก็อีกเรื่องฮะ เพราะตัวละครมันไม่ไม่เป็นที่นิยมมันคือตัวฟ้า กรีน อาร์ ห้า เก่งไหมกรีนคือเกมรับนะ เกมรับดีมาก rebound ได้ฮะ แล้วก็เอ่อรบกวนแดงเลยอะไรเงี้ย พี่มาสารบอก อาร์ ห้า ก็เก่งแล้ว ฟันธงเลย ฮะอาร์
Welcome to another exciting matchup
หนึ่ง เก่งไหมพี่เดมอนกรีนอ่ะ
in N B A Infinite.
jump ball กับ พี่ jump ball ก่อน
The offense is moving up the court.
โคตร เฟี้ยวฮะ
Davis with the vicious slam.
เหมือนลูก้าผสมลินลาดนะฮะตัวนี้เหรอ
He passes.
ไม่เหมือนนะไม่ไปเทียบกับลูก้าไม่ได้เลย
That was a successful pick and roll right there.
มันส่งมัน มัน skill ส่งมันแทบไม่มีเลย มันต้องเทียบกับตัวปล่อยบอลอย่างเคอรี่ อย่างเอ่ออินแกรมหรือไม่ก็ตัวละครที่มันเน้นปล่อย บอลเป็นหลักอะ
Not a good shot. He
แต่ เกมรับมันเจ็ดร้อยนี่นะ
Anthony Davis grabs the rebound.
defense อะคือมันดีตรงที่เกมรับอะแต่เดินช้าไปหน่อยอะ
There's only a few seconds. Anthony Davis hits the shot for two points.
วันนี้แพ้สี่สิบเกมบวกแล้วเหรอทำคอนเทนต์เหรอฮะ แพ้อะไรเยอะขนาดนั้นนะ โอ้โหห่วงสั่นดิฮะแบบนี้ เอ้าไม่ดังอีกแล้ว
VanVleet can really do some damage on the court when he's healthy.
เจบราวเหรอตัวแรไม่ไม่เก่งอะที่บอยทำมาลองเล่นแล้วมันเล่นจริงลำบาก มันเล่นจริงแทบไม่ได้เลย
A forced shot, and it hits the... He passes.
He makes the pass after faking the shot.
โคตรเฟี้ยวฮะ เฮ้ย
Nice pick and roll. He grabs the rebound with ease.
เออ
VanVleet's consistent shooting is why they call him Steady Freddy.
ต้องลง ดิ ไปเจอแฮร์รี่มาเหรอแฮร์รี่ที่ที่ถักถัก dreadlock แล้วก็ยิ้มให้เราตลอดเวลานะ
Anthony Davis hits the shot for two points.
เพื่อนเอามาเล่นเหรอมันเล่นได้จริงเหรอวะ ใจแทบขาดเลยเหรอ
He passes.
โอ้โหเป็นไง
A double step back to create space.
วันนี้พี่มา สารเอาจัดมาเฮ้ยเครื่องติดหรือยังไงฮะ โคตรเฟี้ยวฮะลงเปิด
Number twenty-three for the Raptors is living up to the reputation
ulti มาดูดิโคตรแม่นเลยฮะหลังสกรีนคมๆเลยบอกเลยว่า
of that jersey number.
ตัวดีตัวเด็ดแต่มันหมดตลาดแล้วว่ะ โหเราไม่ได้ซื้อไอ้นี่ไปด้วยฮะไม่ได้ซื้อสำรองไว้
Not a good shot. He
ลามุด
nice rebound.
ทำไมลามุดมันเล่นติดแดงตลอดเลยวะ เฮ้ยส่งก็ไม่แย่นะเนี่ยจังหวะไดแล้วส่งทำได้
That mid-range shot is unstoppable.
ดีนะแต่จังหวะที่แบบว่าเอ่อ back step แล้วส่งไม่ค่อยดีคือต้องเลี้ยงเลี้ยงอยู่แล้วส่งเลยทำได้ดีฮะ VanVleet ส่งให้เพื่อนได้
Perfect step-back move.
อยู่
He passes.
อุ้ย power จุกล้มเลยฮะ อุ้ยโอ้โหโดนหลอกฮะ
He makes the pass after faking the shot. Perfect vision. Nice assist. The offense is moving up the court.
ใช่มันเก่งเกินการ์ดฟ้าไปไกลเลยเนี่ย มันเก่งจริงอะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
That was a successful pick and roll right there. A D with Big D on that chase down block.
โอ้ <laughs> ล่วงเลยฮะ
Great pass.
ตีลังกากลับหลังเลยฮะ ไม่ฮะ
Hey, it looks like A D's issued a ban on flying tonight.
ตบมาตบกลับไม่โกงฮะ
He fakes the shot and passes. Nice pick and roll.
โอ้ยขอโทษ
A forced shot, and Anthony Davis grabs the rebound.
เออ พยายามจะยิงหลังสกรีน แต่มันหายสตันพอดีไง
Not a good shot.
อุ้ย
He forced that one.
เลบอนเจมส์ยิงไม่ลงเลยเหรอ รบกวนฟ้ามันควรจะลงนะเลบอนเจมส์ครับ
Great pass. A D with Big D. There's only a few seconds remaining.
ล้มสองเลยฮะ
They'll need to make a move soon.
วู้ มาวะ
Perfect vision. Nice assist. Great teamwork.
ต้องโดน nerf เชื่อเดี๋ยวน่าจะได้เล่นกันสักพักหนึ่งมันน่าจะ nerf อะไอ VanVleet เนี่ยเก่งเกินไปมากเลย
A double step back to create.
เก่ง เวอร์เลยฮะเนี่ย
He steps back to create space.
ถ้าไม่เจอทีมโซนสามอะเล่นสบายอะ แต่ไอไอทีมที่โซนที่เจอซาเวจเกมนั้นอะถึงเราเล่นพวกเคอรี่เราก็ไม่ได้แปลว่าจะชนะ เขานะเพราะ
Anthony Davis hits the shot for two points.
ทีมเขาเล่นดีมากๆอะ หรือไม่เราก็เล่นลิลลาร์ดก็ไม่ได้แปลว่าจะ ชนะเขาอะ
He passes.
เนี่ยมันหลอกส่งไม่ได้เว้ยนี่คือข้อเสียของมันคือเวลาเราปล่อยบอลแล้วอะ
Nice rebound.
แล้วเออเราเล่นตัวอื่นมามันหลอกส่งได้หมดเลยแต่ตัวตัว VanVleet มันหลอกส่งไม่ได้เท่ากับว่าเวลาเราจะปล่อย บอลเนี่ยเราต้องมีความมั่นใจว่ามันเราจะโล่งหรือว่าเออรบกวนเบาๆอะไรอย่างนี้
That shot was off the mark.
เนาะ
There's only a few seconds remaining. They'll need to make a move soon. A forced shot, and it hits the rim.
พี่มา สาร standby รอไว้ <laughs> สามแต้มไม่มีใครส่งให้
The final whistle has been blown.
น่าสงสาร
The game's over.
เฮ้ยแต่เล่นสนุกจริงอ่ะเนี่ยอันนี้เล่นสนุกเลยนะ ทีเด็ดครับ VanVleet ฮะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel